อ่ะนี่ครับนะนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะกบอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ใส่2ใบหลิวนะมาลอง2ใบหลิวนะครับนะก็ลั่นนะครับนะ เบ็ด1โอนะครับพื้นที่ทำการ 2.5 เซนพอ นี่ครับนะปั่นสบายๆชิวๆนะครับนะนี่ ถ้าถอดใบหลิวออกเลื้อยนะครับเดี๋ยวตอนท้ายนะครับนะจะถอดใบหลิวออกให้นาชมนะครับมันเลื้อยมันแค่ไหนนะครับ นี่สำหรับกบยางตัวนี้นะครับนะเบ็ด1โอนะครับนะ รุ่นลูกชุบนะครับ บางคนก็เรียกว่าม้าน้ำนะครับมันไม่เหมือนกบยางเลยนะมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ ใบหลิวลั่นๆครับนะเดี๋ยวอีกไม้นึงจะถอดลูกใบหลิวออกให้ชม นี่ครับนะโอ้โหมัน อย่างนี้นะครับให้อมอย่างเดียวเลยนะครับนะตีเคาะแหนเคาะอะไรนะครับเดี๋ยวจะถอดใบหลิวออกให้ชมนะครับนะ นี่ครับนะถอดใบหลิวออกแล้วนะครับ มาดู action นะครับนะ จะเลื้อยผิวน้ำมาเลย นะครับเลื้อยเลี่ยน้ำมาเลยนะ เลื้อยสวยๆนะครับนะเลื้อยไม่แรงมากแต่เลื้อยเรียกปลาได้ดีนะครับนะเลื้อยแบบนี้ นี่โอ้โห ผิวๆมาเลยนะดูเลื้อยๆนี่ครับนะลูกชุบเบ็ด1โอนะครับนะ เดี๋ยวคลิปต่อไป ลง2โอให้ชมนะครับนะ นี่ตีถ้าปั่นช้าๆนะครับนะไม่ยกคันช่วยอะไรนิดหน่อยเนี่ยนะครับนะก็จะลงใต้น้ำไปนะครับให้มันลงใต้น้ำก็ได้นะครับนะเดี๋ยวตีปั่นแบบไม่ต้องปกติเลยเหยื่อตกปั่น ชิวๆนะครับนี่ปล่อยให้จมไปปั่น นะครับมันก็จะเลื้อยอยู่ผิวน้ำนะครับนะเลื้อยอยู่ใต้น้ำมาเลยผิวน้ำนี่นะครับนะเคาะแหนเคาะอะไรได้ดีมันมากขอบอกเลยนะครับเลื้อยอย่างนี้นะครับปากเคี้ยวๆนะเจอกันได้เลยนะสำหรับกบเลื้อยนะครับกบเลื้อย